ไม่ดูหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอก็น่ารัก
แพนเค้กบอกโบสิครับ
บอกได้เลยนะครับเป็นเค้กพี่
สมมติว่าไม่มีไม่มีอะไรอยู่ในห้องนี้
เผื่อแฟนพี่ดูที่บ้านด้วยนะครับ
เติมความรักให้พี่วันนิดนึง พี่บอลพี่บอลน่ารักค่ะนิสัยดีจริงๆเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันมาเจอกันมานานมากแล้วเหมือนกันแล้วพี่โบเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนค่ะที่สาธิตเกษตรเราก็รู้สึกว่ามันก็ เหมือนมีความคุ้นเคยมาอยู่แล้วโดยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกันจริงๆจังๆวันนี้จริงๆค่ะก็ คือมองหน้าพี่โบแล้วก็คืออารมณ์ดีอะค่ะดูแบบมีความสุขแล้วก็ดูแบบสดชื่นเสมอ จริงๆเป็นยังไงไม่รู้
ครับ
แต่ว่าในสิ่งที่เราสัมผัสได้เสมอ
ขอเชิญ
ครับ
โบบอกเอกกี้ครับ สมมุติว่าไม่มีสื่ออะไรเลยครับ
เดี๋ยวมันจะหยาบกว่าใช่ครับ
ให้เขาไปเซ็นเซอร์เอาครับ
พี่เอกกี้เป็นคนสดใสครับ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเครียด มีเสียงหัวเราะตลอด แต่บางทีก็เครียดบ้างบางทีก็เครียดแต่น้อยเป็นส่วนน้อย อยู่ด้วยรู้สึกว่าเหมือน เอ่อมีพี่ชายหนึ่งคน มีอะไรก็คอยให้คำปรึกษาได้ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่แล้วอบอุ่น อยู่แล้วก็ไม่เครียด
อืม
รู้สึกว่าคุยกับพี่เอกได้ทุกเรื่อง คือบางเรื่องพี่เอก
ยกเว้นเรื่องเงินน่ะ
เรื่องเงินพยายามคุยด้วยตลอดแต่ว่าพี่เอกไม่สื่อสารกับเรา พี่เอกเป็นคนน่ารักครับ แล้วก็ก็พยายามจะยึดวิธีทำงานของพี่เอกด้วยพี่เอกเป็นคนทำงานแล้วดูแบบดูไม่เหนื่อยอ่ะคือเหนื่อยแต่ว่ายังมีพลังที่สู้กับงานได้ซึ่งรู้สึกเป็นพลังงานด้านบวกที่อยากจะแบบอย่างครับ
ขอเชิญเอกกี้พูดถึงโบครับ
ก็เป็นเป็นคนหล่อที่ไม่ติดหล่ออะ เป็นผู้ชายตอแหล คือตอแหลหมายความว่าเวลาการทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบลื่นไหลแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่เออระเหยกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆเริ่มดีขึ้นพอจะจะแต่งงานแล้วเริ่มเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเป็นคนที่นิสัยดีคิดบวก น่ารักแล้วก็ไม่ต้องปฏิเสธงานเยอะมากเนาะ สู้ๆ
สวย
สวย
เออ จริงๆติดตามพี่เอกมานานหมายถึงว่า
เจอกันตามงาน
นานมากใช่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นเห็นไม่ว่าจะเป็นการทำงานเห็นพลังเสมออะไรเงี้ยค่ะในทุกๆที่ที่ทำอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่แบบ ที่ทำงานตรงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือว่าจะใน part อื่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคน เป็นคนน่ารักมากแต่ถ้าไม่รู้จักก็จะแอบกลัวนิดหน่อย ไม่รู้ถ้าไม่รู้จักบางทีจะนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอ๊ะยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่พอได้เจอได้มาอย่างรายการมาเจอกันบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่ามันรีแลกซ์ขึ้นแล้วก็จะมีเรื่องราวอะไรพูดคุยที่รู้สึกว่ามัน
ว่าจะไม่ค่อยยิ้มนิ่ง
มันสนุกแล้วก็ทำให้แบบยิ้มได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะคราวนี้ โบพูดถึงแพนครับ
ครับผม อย่างแรกคือสวยครับแพนเป็นคนสวยแล้วก็
อ่านไว้เลยนะคะ
ครับผม
ระวังไลน์
เอ่อใช่ใช่เอาใหม่ได้ไหม
ไลน์ด้วย
ใช่
เดี๋ยวแฟนไลน์มาเลย
พี่พิมพ์ไลน์มาด้วย
เอาตามจริงตามจริงไงแพนเป็นคนสวยแล้วก็
ค่ะ
สวย
เป็นคนที่อย่างที่แพนบอกเหมือนกัน พอรู้สึกยิ่งพอรู้ว่าแพนเป็นรุ่นน้องเนี่ยมันก็เลยเหมือนมีความผูกพันอะไรบางอย่างเหมือนกับเรารู้จักกันอยู่แล้วด้วยความที่เราเรียนที่เดียวกันอ่ะแม้จริงๆมันจะไม่ทันได้เจอกันนะใช่ครับ
ไม่ได้ทันกันเจอกัน
แล้วก็เจอแพนครั้งแรกรู้สึกโหผู้หญิงคนนี้ทำไมสูงขนาดนี้ แล้วก็ชอบดูแพนแสดงละครครับ ดูแล้วก็เป็นธรรมชาติดี ดูแล้วรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดูแล้วไม่แลบ อ่ะอ่ะความรู้สึกจริงๆความรู้สึกจริงๆรู้สึกว่าแพนเป็นคนที่เหมือนเข้าหาง่าย หมายถึงว่าถ้ามีโอกาสได้เจอจริงๆก็จะกล้าที่เข้าไปคุยกับแพนรู้สึกว่าคุยได้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครบครบแล้วใช่ไหม
ครบนะ
เราพูดถึงกันครบยัง
ครบครับผม
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะครับอ่ะคราวนี้เอ่ออยากให้พูดถึงว่า ในร่างกายตัวเองเนี่ยไม่ชอบอวัยวะอะไรที่สุด
โอ้ไม่เคยมอง
เช่นแบบว่า
ไม่ต้องนะ
จมูก ปากกล้ามท้อง
ฉันรักตัวเองทุกอย่าง ไม่ชอบอะไรมากที่สุดเหรอ
เออไม่ชอบเลยในร่างกายเราถ้าสมมติแบบให้เปลี่ยนแปลงได้สักอย่างหนึ่ง
ขา
อืมมันทำไมอ่ะมันเล็กไปเหรอ
อย่าอย่าให้ขาอย่าให้ขายาวกว่านี้
อืม
สูงอีกสักสิบเซนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะคราวนี้แพนเค้กระดับนางเอกนี้มีอะไรในร่างกายของเราที่แบบว่าเรารู้สึกมันไม่สวยมันมันสู้เขาไม่ได้หรืออยากเปลี่ยนแปลง บอกบอก <laughs> บอกบอกพี่เอก
เออ เออ
ของหนูอ่ะ
เท้าเท้า
ของหนู
เท้า
เท้าเท้าแล้วกัน
ทำไมอะลูก
เราจะหารองเท้าใส่ยากนิดนึงอะค่ะเพราะว่าพอเราเท้าเรายาวอะไรเงี้ยใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ใหญ่ อ๋อ ทุกวันนี้ใส่เบอร์
สี่สิบสี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ยเท่าเกือบเท่าพี่เลยอ่ะ
ซึ่งใส่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะแล้วเด็กๆก็จะใส่รองเท้างอตลอดนิ้วก็จะหงิกอะไรเงี้ยค่ะใช่นิ้วก็จะแบบหงิกตลอดอะไรเงี้ยคือเด็กๆเราก็ไม่อยากเท้าเป็นเดือนะเราก็เลยใส่รองเท้าที่มันแบบพอดีมากอะไร
อ๋อ
อืมอืม
เงี้ยค่ะ ตอนนี้เท้ามันก็เลยจะแบบ
นิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยพอเราก็ต้องคอยปล่อยเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมทั้งที่เด็กนี่เป็นนักกรีฑาด้วย
จิก เป็นนักวิ่งด้วยใช่ค่ะแล้วเราก็ชอบใส่รองเท้า
นักวิ่งแต่ แต่วิ่งไปนิ้วหงิกไปตลอดเวลา
ก็
จิกเท้า
จิกถ้าถ้าเป็นรองเท้าที่แบบเป็นหัวเปิดหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเลือกใส่เท่าไหร่เพราะเรารู้สึกมันแบบ ไม่ไม่มั่นใจ
อืม
อืม โบล่ะครับ
เพิ่งรู้ค่ะ
ร่างกาย
โบจริงๆก็เป็นนิ้วเท้าเหมือนกันครับ เพราะจริงๆไม่เคยรู้สึกเหมือนกันนะฮะ แต่ก่อนก็รู้สึกว่าเฉยๆกับร่างกายตัวเองจนมีคนมาทักว่านิ้วเหมือนแง่งขิง
ไม่เคยเห็นนะ
เราเราดูไม่รู้สึกแต่ว่าแฟนดูหรือแบบมีเพื่อนดูเออมันมันจะเหมือนใส่รองเท้าผิดเบอร์เหมือนกันนะฮะนิ้วมันจะงุ้มอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นนิ้วงออย่างเงี้ยติดไปเลยมันไม่ค่อยยืดอ่ะไม่เคยรู้สึกตัวจนมีคนทักแล้วก็พอมาดูพอพยายามกางแล้วเนี่ยมันเหมือนฟันตัวลีโลสติทมันแบบมันกระจายกระจายมันไม่ค่อยสวยอะฮะก็เลยรู้สึกว่านิ้วเท้าเป็นส่วนที่แบบไม่สวยที่สุด
เหรอ
อืม
นิ้วนะ
อืมอันนี้กลับมาที่เอกนิสัยอะไรในตัวเองที่เราแบบว่าภูมิใจมากที่เราเป็นคนแบบเนี้ยเรารักในความที่ตัวเราเป็นแบบเนี้ยเออ
เรารักในความที่ตัวเราเป็นแบบนี้เป็นคนไม่ค่อยโกหก
อืมจริงใจอย่างเงี้ยนะ
ใช่เป็นคนไม่ค่อยโกหกแล้วก็ไม่ค่อยไม่ชอบโกหกแม้กระทั่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงใจนี่ไม่ได้ด่าใครนอกรอบนะ
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
คิดว่าไม่ไม่ชอบด่าใครด้วย
อ่ะแพนสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในนิสัยความเป็นตัวแพนเค้กมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เรารักอะไรในตัวเราที่เราแบบเจ๋งว่ะ
มันไม่คิดเยอะมากมั้งคะแล้วก็จะพยายามมองมองอะไรในมุมที่มันแบบที่ทำให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือเรารู้ว่าเออเรื่องมันก็วุ่นวายหลายอย่างแต่หมายถึงว่า มองพยายามมองในมุมที่ดีไว้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็จะมีแบบมีกำลังใจหรือว่าเราก็จะ happy กว่าแทนที่จะเลือกมองอีกแบบ
คุณป้า happy
ปา happy
เออหนักหนักหนัก
อ่ะโบ
โบเหรอครับเออเอาเป็นนิสัยใช่ไหมฮะ
ครับ
เอ่อนิสัยนิสัยที่คิดว่าดีเหรอครับเอ่อ
นาน
เอ่อเอ่อ
ไม่มี
หายากเหรอ
ผมน่าจะเป็นคนไม่คิดอะไรมากเหมือนแพนนะครับเป็นคนแบบสบายๆคือคือก็คิดเหมือนกันแต่ว่าพยายามที่จะคือบางทีมีเรื่องเครียดอะไรมาก็จะลืมง่ายพยายามจะไม่ใส่ใจอะฮะจนบางทีรู้สึกมันไม่คิดมากเกินไปเหมือนกันบางทีมันก็เป็น
เออ
อืม
ทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสำหรับข้อดีก็คือบางทีเราไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมาติดใจเป็นอะไรบางคนเขายังเครียดอยู่เรื่องนี้แต่เราแป๊บนึงเราก็หายละแล้วเรารู้สึกว่าทำเราสามารถใช้ชีวิตต่อโดยที่เราแบบลืมมันได้ง่ายมันก็ดีเราสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ง่ายๆครับ
ครับอ่ะต่อที่โบเลยแล้วอะไรที่แบบไม่ชอบนิสัยของตัวเองที่ไม่ชอบที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอยู่แต่มันยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็น เป็นคนเอ่อขี้หงุดหงิดครับหมายถึงว่าไม่ได้เป็นคนขี้หงุดหงิดตลอดเวลาแต่บางทีแบบเป็นคนปึบปับเร็วอะฮะบางทีถ้าได้อะไรรู้สึกอะไรที่ไม่ถูกใจหรือว่าเอ่อมีอะไรที่เราไม่ชอบจริงบางทีเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้บางทีเราจะปึ๊บเราอาจจะไม่ได้แสดงออกมาแต่ว่าเรารู้แล้วว่าข้างในอะเราหงุดหงิดแล้ว
อืม
แต่ว่าโชคดีที่เราเป็นคนปล่อยวางได้ง่ายอะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะหายเร็วแต่ว่าเรื่องพวกนี้บางทีถ้ามันอยู่ในจังหวะที่เราต้องพูดอยู่เรื่อยๆถ้ามีคนมาปุ๊บบางทีเราอาจจะหลุดก็ได้ไงครับ
ครับ
ซึ่งมันไม่ค่อยดีก็รู้สึกว่าบางทีการที่เราควบคุมอารมณ์ได้ไม่นิ่งพอเนี่ยมันเป็นข้อเสียครับ
อืมมันเคยสร้างความ เดี๋ยว
ข้างหลังแต่ขออนุญาตนิดเดียว ขออนุญาตนิดเดียวครับ พี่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 สื่อมวลชนเอ่อได้ภาพโอเคไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นเอ่อพอดีเดี๋ยวผมจะมีถ่าย demo อะไรเงี้ยครับ ก็จะเดี๋ยวพี่พี่พักแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นเอ่อเป็นรถ
โอเค วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไอเพลงที่ไม่ใช้ละเพราะไม่มีเวลา
เคสโทรศัพท์น่ารักจังเลยอ่ะเคสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปเดี๋ยวเพลง
ได้ครับ
เอาไว้หลอกล่อใช่ไหม
นิ้วเป็นแง่งขิง
อยากจะแกะให้ดูเลยอ่ะ
พิสูจน์พิสูจน์ เออไม่รู้ว่าสองคนนี้
อยากจะให้ดูเลยอะ
เดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ ดารา
เขาพูดแล้วเขามองไหมอ่ะ